สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนฝึก ชุดท่าเพื่อแกนกลางลำตัวนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ใช้อุปกรณ์แค่เสื่อโยคะอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกด้วยกันเลยนะคะ เริ่มจากท่านอนหงายนะคะ นอนหงายแต่ว่าพยายาม นึกถึงท่าภูเขาในท่ายืนนะคะ เราจะกระดกข้อเท้าขึ้น เกร็งหน้าขาขึ้นมานะคะ ดึงลูกสะบ้าขึ้นด้านบน ดึงสะดือหาหลัง กระชับก้นขึ้นมานะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหู ให้เท้าเนี่ยตั้งฉากกับขา รู้สึกลำตัวยืดยาวตั้งแต่ส้นเท้ายันกระหม่อมนะคะ รู้สึกถึงลมหายใจเข้า และออกทางจมูก ลมหายใจเคลื่อนเข้าปอดขยายท้องขยายนะคะ ลมหายใจออก ท้องยุบ อกยุบ แล้วเราลองเกร็ง ในลำคอเพื่อให้มีเสียง ลมผ่านช่องแคบในลำคอนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อในลำคอเล็กน้อยเหมือนเราจะ ตอนหายใจออกเหมือนจะพ่น กระจกให้เป็นฝ้านะคะแต่เราปิดปากไว้ การเกร็งลม ลำคอนะคะให้มีเสียงลมหายใจเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ ร่างกายเนี่ยมีพลังงาน มีความร้อนเร็วขึ้นนะคะในการฝึกโยคะถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม หายใจ แบบนี้นะคะเกร็งลำคอเข้าลึกออกยาวทางจมูกเนี่ยตลอดเวลาการฝึกวันนี้นะคะ ท่าแรกที่เราจะฝึกในการ ฝึกแกนกลางลำตัวนะคะก็คือการยกขานะคะ มีทางเลือกนะคะอันที่หนึ่งก็คือชันเข่าขึ้นมาก่อนนะคะทั้งสองข้างเลยเราจะยกทีละข้างก่อนนะคะทางเลือกที่หนึ่งชันเข่าอย่างเดียวทางเลือกที่สองเอามือรองใต้สะโพกด้วยนะคะ มือรองใต้สะโพกและชันเข่าแล้วก็เราจะหายใจเข้ายกขาขึ้นทีละข้างยกขาขวาขึ้นชี้เพดานก่อนนะคะ อันนี้ทางเลือกที่หนึ่งก็คือชันเข่าและมือรองใต้สะโพกทางเลือกที่สองเหยียดขาทั้งคู่นะคะแล้วยกขาขึ้นตรงโดยที่มีมือช่วยรองใต้สะโพกแล้วลดขาลงทีละข้างนะคะ ยกขาขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกทางเลือกที่สามคือไม่ใช้มือรองนะคะแล้วก็ขาเหยียดหายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจออกลดลง อ่าไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหนเราทำพร้อมกันนะคะทีละข้างอีกสามรอบนะคะหายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจออกลดลงสลับข้างนะคะยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออก หรือคนที่เลือกทางเลือกเหยียดขาแล้วไม่มีมือไม่มีมือรองใต้ก้นนะคะ ถ้าแรงเหลือน้อยก็อาจจะงอเข่าเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดมีแรงดีพยายามเหยียดขาตรงตลอดเวลานะคะหายใจเข้าตอนยกขึ้นหายใจออกตอนลดลงรอบสุดท้ายนะคะสำหรับข้างเดียวหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้ายกขาตรงข้ามขึ้นนะคะ หายใจออกลดลงต่อไปการยกขาคู่มีทางเลือกให้เหมือนกันอย่าลืมดึงสะดือหาหลังดึงสะโพกหาหลังเอ้ยดึงซี่โครงเข้านะคะไม่ปล่อยซี่โครงบานออกมานะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือชันเข่ามือรองใต้สะโพกนะคะ แล้วก็ หนีบต้นขาด้านในเข้าหากันเอาจมูกเท้าด้านในชนกันนะคะยกขาคู่ขึ้นตอนหายใจเข้างอเข่าตอนขึ้นลงนะคะหายใจออกลดลง หรือทางเลือกที่สองเหยียดขามือรองใต้ก้นหายใจเข้ายกขึ้นมือรองใต้ก้นแต่พยายามหมุนไหล่ให้ห่างหูนะคะหายใจออกลดลง หรือทางเลือกที่สามคือเอามืออยู่ข้างลำตัวขาเหยียดด้วยนะคะ หายใจเข้ายกขาคู่ขึ้น ไม่ว่าเลือกทางเลือกไหนนะคะทำพร้อมกันอีกสามรอบนะคะหนีบขาชิดกันดึงสะดือหาหลังหายใจเข้ายกขาคู่ขึ้นชี้เพดาน หายใจออกลดลงรอบที่หนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกขาคู่ขึ้น หายใจออกลดลง ยกขึ้น ลดลง ดึงสะดือหาหลังตลอดเวลา อ่าครบแล้วนะคะต่อไปเราจะขี่จักรยานในท่านอนนะคะ งอเข่าเข้ามานะคะให้เข่า ตั้งฉากนะคะมุมใต้เข่าเป็นมุมฉาก แข้ง กับต้นขาตั้งฉากกันมือประสานหลังศีรษะนะคะ เราหายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกเราจะบิดตัวทางซ้ายเหยียดขาขวาไป หายใจเข้าบิดไปฝั่งขวา หายใจออกบิดฝั่งซ้ายสิบรอบนะคะนี่หนึ่งละ ขวา ศอกแตะเข่าพยายามยกสะบักทั้งสองข้างลอยจากพื้นซ้ายสอง ขวาบิดขวา บิดซ้ายสาม บิดขวาสี่ บิดซ้ายสี่ บิดขวาห้าพยายามยกตัวขึ้นให้สูง โดยที่พยายามไม่ดึงเข่าไปใกล้อกนักนะคะ บิดซ้ายหก ขวา ซ้ายเจ็ด ขวา ซ้ายแปด ขวา ซ้ายเก้า ขวา ซ้ายสิบ อ่า แล้วก็พักหน้าท้องหน่อยนะคะ ชันเข่า เอาฝ่าเท้ามาใกล้สะโพกนะคะ ตั้งเข่าไว้ กดฝ่าเท้าแน่นๆนะคะ เอาแขนข้างลำตัว คว่ำฝ่ามือเกาะพื้นไว้ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะคะ เรายืดท้องหน่อยนะคะ ตามด้วยหลังล่างกลางบน ฝ่าเท้าไม่ เออ ฝ่าเท้ากดพื้นแน่นๆ ไม่ให้เข่าบานออกนะคะ ยืดอกไปหาคาง คางก็ยืดให้มีช่องระหว่างคางกับอกนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ ตอนลงนะคะ ค่อยๆวางหลังลงทีละส่วน ทีละข้อ ทีละข้อจาก หลังบน หลังกลาง หลังล่าง แล้วค่อยๆวางสะโพกลงนะคะ ต่อไป ยังคงอยู่ ในท่านอนนะคะ เรากางแขนเกาะพื้นไว้ ก็ได้หรือ จะ ทำศอกเป็นมุมฉากก็ได้นะคะ หลังจากกางแล้วพับศอกขึ้นนะคะ เราจะบิดท้องนะคะ โดยที่มีทางเลือกเช่นกัน บิด ท้องเอาขาไปวางนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือ เข่าตั้งฉากนะคะ แข้งตั้งฉากกับต้นขาแบบนี้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าอยู่ตรงตรง หายใจออกบิดไปวาง เข่าคู่ไปวางใกล้ๆพื้นทางด้านขวา ไม่วางไปทันทีนะคะ ยังคงให้หัวไหล่ซ้ายกดพื้นไว้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเข่าคู่ทางซ้าย อาจจะบิดหน้ามองทางขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง ทางเลือกที่สองนะคะ เหยียดขา หายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกวางขาไปทางขวา กับตรงกลาง อันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็ งอเข่าได้นะคะ ไปทางซ้าย กับตรงกลาง ใครเหยียดได้เหยียดนะคะ ไปทางขวา ไปเท่าที่หัวไหล่ซ้ายเราไม่ลอยจากพื้นแล้วก็กลับตรงกลางนะคะ อาจจะกางแขนกอดพื้นไว้ก็ได้ระดับไหล่จะง่ายกว่านะคะ ไปทางซ้าย กลับตรงกลาง อีกสองรอบนะคะ ไปทางขวา อาจจะหันหน้ามองไปทางซ้าย กลับตรงกลาง ไปทางซ้าย กลับตรงกลางรอบสุดท้ายคนที่ทำท่าเข่างอนะคะก็ไปทางขวาหนีบต้นขาด้านในเข้าหากัน บิดได้ลำตัวด้านข้างเหมือนกันนะคะกลับตรงกลาง ไปทางซ้าย กลับตรงกลาง ครบแล้วค่ะเอามือ จับต้นขาด้านหลังไว้ โน้มน้ำหนักขาไปหลังศีรษะ แล้วโน้มขามาทางด้านหน้าเราจะขยับมากลิ้งตามความยาวหลังแล้วขยับขึ้นมานั่งนะคะกลิ้งสักสองถึงสามรอบ แล้วขยับมานั่ง ต่อไปเราจะฝึก หน้าท้องในท่านั่งนะคะก็คือ ท่าเรือนะคะ โดยวันนี้เราไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะจะใช้มือเป็นตัวช่วยพยุง มือพยุง สามารถเอามือวางหลังสะโพกห่างไปหนึ่งคืบได้นะคะหันปลายนิ้วมือหามาทางสะโพกนะคะชันเข่าไว้นะคะ ให้เท้าห่างจากสะโพกเนี่ยประมาณ เข่าเนี่ยใต้เข่าเนี่ยเป็น มุมป้านเล็กน้อยนะคะ คือไม่ไกลมาก ชันขึ้นมาแต่ว่าไม่ต้องให้เท้าชิดกับสะโพกมากนะคะพอประมาณ ถ้าขาชิดได้ชิดถ้าชอบแยกนะคะก็เท้าห่างไม่เกินหนึ่งช่วงสะโพกนะคะ มือ พยุงด้านหลังได้หายใจเข้าแล้วยกขาขวาขึ้น หายใจออกลดขาขวาลงหรือจะเอามือมาพยุง ที่ใต้ต้นขานะคะมือจับต้นขาด้านหลังเอาไว้ ระหว่าง <coughs> การยกขาขึ้นเนี่ยเรายืดอกตลอดเวลาหมุนไหล่ให้ห่างหูยืดอกขึ้นหลังยืดยาวหลังไม่ค่อมเลยนะคะหายใจเข้ายกขาขวา หายใจออกลดลงขาเดี่ยวอีกสามรอบนะคะหายใจเข้าซ้าย ลดลง หายใจเข้าขวา ลดลง ยืดอกตลอดเวลานะคะหายใจเข้าซ้ายอาจจะพอยเท้าด้วยหรือว่า ฟอยก็ได้นะคะหายใจออกลดลงหรือใครจะชอบกระดกเท้าก็กระดกก็ได้หายใจเข้าขวา หายใจออกลดลง หายใจเข้าซ้าย หายใจออกลดลง หายใจเข้าข้างขวา หายใจออกลดลงอันนี้รอบที่ห้าหรือยังเนาะหายใจเข้าซ้าย หายใจออกลดลง รอบสุดท้ายแล้วกันนะคะหายใจเข้ายกขวา ลดลง ยกทางซ้าย ลดลง อ่าแล้วเราก็พักนะคะ โน้มตัวมากอดเข่าอาจจะดึงเท้ามาใกล้ ลำตัวอีกนิดใกล้สะโพกอีกนิดนึงนะคะอาจจะโยกซ้ายขวา ถ้าขาเดี่ยวก็หนักแล้วก็พยายามฝึกขาเดี่ยวจนเราชำนาญนะคะ แล้วเราก็มาค่อยยกขาคู่ หรือถ้าใครอยากจะลองขาคู่นะคะ ก็มือ เหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถพยุงไว้ มือเราวางไว้หลังสะโพกนะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหู ดึงสะบักเข้าหากัน งอศอกเล็กน้อย ยืดอกไว้ตลอดเวลา ดึงสะดือหาหลัง ดึงซี่โครงด้านล่างเข้าข้างในตลอดเวลานะคะ หายใจเข้ายกขาคู่ขึ้น หนีบต้นขาด้านในเข้าหากัน เอาจมูกเท้าด้านในชนกัน หายใจออกลดลง หรือจะเอามือจับหลังต้นขาไว้อย่างนี้ก็ได้ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง อย่าลืมนะคะ ระหว่างเรายกขึ้น หลังไม่ค่อมแบบนี้นะคะ หลังยืดยาวอกยืดขึ้นด้านบน ถ้าเหยียดขาได้เหยียด หายใจออกลดลง อาจจะแตะนิ้วเท้าเฉยๆก็ได้ หายใจเข้ายกขึ้น อีกห้ารอบนะคะ หายใจออกลดลง ยังไม่ต้องเหยียดเข่าก็ได้นะคะ หายใจเข้ายก หายใจออกลดลง ไหล่หางหูตลอดเวลา ดึงสะดือหาหลังตลอดเวลา หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง อีกสองรอบนะคะ ถ้าใครไข้เหยียดขาตรงเหยียด หายใจออกลดลง รอบสุดท้าย หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง ค่ะ อันนี้ก็คือกลุ่มท่าเรือนะคะ ต่อไปเอาขาไขว้กันนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปทางด้านหน้ามาเปลี่ยนเป็นฝึกในท่าคลานบ้างนะคะ เราก็เพิ่มความยืดหยุ่นของไขสันหลังด้วยท่าวัวกับท่าแมวก่อนนะคะ มืออยู่ ใต้หัวไหล่นะคะ เข่าอยู่ใต้สะโพก เท้าเปิดหลังเท้าหงายนะคะ ท่าวัวก่อนนะคะ แอนท้อง ยืดอกไปด้านหน้า ก้นบานขึ้นด้านบนนะคะ หายใจเข้า ท่าแมวนะคะ ก้มหน้าคางชิดอกโกงหลัง ม้วนก้นกบเข้าด้านใน หายใจออก หลังเท้ากดพื้นแน่นๆด้วยนะคะ มือกดพื้น ปลายนิ้วมือกดพื้น หมุนหัวไหล่แอนท้องเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ท่าวัวท่าแมวสักสามรอบนะคะ ก้มหน้าโกงหลังหายใจออก เราจำความรู้สึกในท่าแมวไว้นะคะ ว่าท้องต้องดึงหาหลังแบบไหนนะคะ แอนท้องหายใจเข้า เก็บคางชิดอกโก่งหลังหายใจออก ปลายนิ้วมืออย่าลืม ช่วยกดพื้นนะคะ เพื่อช่วยรับน้ำหนักนะคะ ต่อไปหลังตรงๆยืดนะคะ หลังเท้ากดพื้น หลังยืดยาวๆหายใจเข้าตรงนี้นะคะ หายใจออกลอยเข่าคู่ขึ้นจากพื้นสักสองนิ้วก็พอนะคะ ไม่ต้องลอยสูงมากๆแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นก้นยังไม่ต้องยกสูงนะคะ สามลมหายใจ มือกดพื้น ยืดช่องระหว่างสะบักจากการดึงสะดือหาหลัง อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ แล้ววางเข่าลง เอาฝ่าเท้าชนกัน ถอยก้นไปนั่งพัก บนส้นนะคะ พักท่าเด็ก เราจะทำท่าแมวที่เกร็งแกนกลางลำตัวนี้สามรอบนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อหน่อยนะคะ เสื่อมันไม่ซับเหงื่อมันจะลื่นนะคะ อ่า กลับมาท่าคลานนะคะ มืออยู่ใต้หัวไหล่ เข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะ เปิดหลังเท้าหงาย หลังอยู่กลางๆนะคะ ไม่แอนไม่โก่ง หายใจเข้ายืด มองไปด้านหน้านะคะ หายใจออกกดหลังเท้าแน่น ยกเข่าลอยจากพื้น สามลมหายใจค่ะ ฝ่ามือดันพื้นนะคะ ยืดสะบักออกจากกัน อกไม่แอนนะคะ คราวนี้ ช่องระหว่างอกโก่งนะคะ ดึง สะบักออกจากกัน ครบสามลมหายใจแล้ววางเข่าลง ฝ่าเท้าชนกันยืดก้นไปนั่งพักบนส้นค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นท่าสุดท้าย ท่า กระดานบนท่อนแขนนะคะ เปิดหลังเท้ากด แข้งบนพื้นนะคะ ท่าคลาน หายใจเข้ายืดลำตัว หลังไม่แอนไม่โก่งนะคะ หายใจออกฝ่ามือดันพื้น ปลายนิ้วมือดันพื้น ยกเข่าลอยจากพื้นสามลมหายใจนะคะ และคราวนี้เราจะฝึกในการวางเข่าลงนะคะ งอศอกเข้าหาลำตัว งอศอกเข้าหาลำตัว เพื่อค่อยๆวางหน้าอกลงที่พื้น แล้วขยับ เข่าออกไปเพื่อวางท้องลงนะคะ ก็ฝึกจากท่าวางตัวลงนะคะ จากท่าคลานเป็นท่านอนคว่ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะฝึก ต่อในท่า เขาเรียกว่า forearm plank นะคะ หรือท่ากระดาน ด้วยท่อนแขนนะคะ เราวางท่อนแขนลงบนเสื่อนะคะ ความห่างเนี่ย เท่ากับช่วงหัวไหล่นะคะ รู้ได้ยังไงว่าห่างเท่าช่วงหัวไหล่ เราก็เอามือไปจับศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้ปลายนิ้วมือเนี่ยจับด้านนอกศอกพอดีนะคะ เราก็กดศอกปักลงไปที่ เสื่อนะคะ แล้วค่อยๆหมุน ท่อนแขนไปทางด้านหน้า จะขยับให้มืออยู่ในเสื่อนะคะ แล้วเอาด้านนอกศอกเนี่ยล็อกพื้นเอาไว้นะคะ ด้วยการ หมุน ท่อนแขนออกด้านนอกเล็กน้อย คือหมายถึงว่าศอกอยู่กับที่นะคะ เรากดศอกลงไปแล้วหมุน ท่อนแขนออกด้านนอกมันจะเป็นการล็อกเอาไว้นะคะ แล้วเราตั้งจมูกเท้า ตั้งจมูกเท้านะคะ อาจจะฝ่าเท้าห่างกันเท่าช่วงสะโพกก็ได้ ตั้งจมูกเท้าไว้ ดึงลูกสะบ้าขึ้นข้างบนนะคะ ศอกกดพื้นแน่นๆ แล้วค่อยๆดึงสะดือหาหลังยกสะโพกขึ้นลอยจากพื้นนะคะ ศอกดันพื้นเพื่อยืดช่องระหว่างสะบักนะคะ เราจะค้างห้าลมหายใจนะคะ สังเกตว่าควรจะมีเป็นเส้นตรงนะคะ ระหว่างตั้งแต่ส้นเท้าถึงกระหม่อมนะคะ สะโพกไม่ห้อยแบบนี้นะคะ ไม่งั้นจะเจ็บหลังนะคะ ดึงสะดือหาหลัง ยกสะโพกขึ้นให้สูง เกือบเกือบเท่าหัวไหล่นะคะ อีกสองลมหายใจค่ะ ครบแล้วค่อยๆวาง สะโพกลงเปิดหลังเท้าหงาย แขนยังอยู่ที่เดิมนะคะ เรากดศอกลงไปแล้วเรายืดหน้าอกนะคะ ออกแรงดัน เออดึง มือกับท่อนแขนมันจะดึงเข้าหาลำตัว เออท้องยึดพื้นนะคะ ยืดอกไปทางด้านหน้า หมุนไหล่ให้ไกลหู จะยืดหน้าท้องสลับกับตะกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสามรอบนะคะ ในท่า กระดานด้วยท่อนแขนนะคะ รอบที่สอง ตั้งจมูกเท้าไว้ ถ้าลองฝึก จมูกเท้าชิดกันได้ก็ดีนะคะ มีช่องระหว่างส้นเล็กน้อย กดท่อนแขนไปนะคะ ระหว่างขึ้นไปศอกเราไม่บานออกนะคะ พยายามใช้ เอ่อ ศอกเนี่ยห่างเท่าหัวไหล่ปุ๊บ เรากดศอกลงไปแล้วหมุนท่อนแขนออกเล็กน้อยนะคะ ตรงศอกเนี่ยมันจะล็อกกับเสื่อไว้พอดีเลยนะคะ ตั้งจมูกเท้าแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น ท่อนแขนดันพื้นนะคะ เพื่อยืดช่องระหว่างสะบักออกจากกัน ค้างห้าลมหายใจนะคะ ดึงสะดือหาหลังตลอดเวลา ดึงซี่โครงเข้าข้างใน อีกสองลมหายใจค่ะ ครบแล้วค่อยๆวางสะโพกลงนะคะ เปิดหลังเท้าหงาย ออกแรงกดหลังเท้ากดท่อนแขนลงนะคะ ดึงท่อนแขนเข้าด้านหาลำตัว ยืดอกไปทางด้านหน้า เพื่อยืดหน้าท้องนะคะ ช่วงพักสักสามลมหายใจนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ อีกห้าลมหายใจ ตั้งจมูกเท้าไว้ ถ้าความมั่นคงดีนะคะ เท้าห่างมันจะทำให้เรามั่นคงมากกว่า เท้าห่างได้นะคะ จมูกเท้ายึดพื้นเอาไว้นะคะ จมูกเท้าตั้งจมูกเท้าคือให้จมูกเท้าเนี่ยอยู่ใต้ส้นพอดีนะคะ ไม่เข้ามาข้างในแบบนี้หรือ ไม่จมูกเท้าไม่ออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะ มันจะไม่มั่นคง จมูกเท้า ตั้งฉากกับส้นนะคะ ดันพื้น ศอกดันพื้น ยืดสะบัก แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น ค้างอีกห้าลมหายใจสุดท้ายนะคะ ดึงสะดือหาหลัง แยกระยะระหว่างสะบักให้ออก ท่อนแขนกดพื้นแน่นๆ ลมหายใจสุดท้ายค่ะ ครบแล้วค่อยๆวาง สะโพกลง เปิดหลังเท้าหงาย หลังเท้ากดพื้น ศอกกดพื้น แล้วดึงเข้าใกล้ ดึงออกแรงดึงเข้าลำตัว อกยืดไปทางด้านหน้า อ่า แล้วเดี๋ยวเรามายืดหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ ก่อนจะไปท่าพัก ยืดแขนขวาไปทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆเดิน มือซ้ายผ่านรักแร้ขวานะคะ ไปทางด้านขวา แล้วก็ลดหน้า ลดคางลงนะคะ ล็อก ล็อกต้นแขนซ้ายเอาไว้ หงายฝ่ามือซ้ายขึ้นด้านบนนะคะ อาจจะหันหน้ามองไปทาง ขวา มองไปหามือซ้ายก็ได้ หรือจะคว่ำหน้าลง เพื่อเอาคางล็อก ต้นแขน ซ้ายไว้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเปิด ยืดตรงที่ตะกี้เราเกร็งเยอะนะคะ ก็คือยืดหลัง หัวไหล่ และตรงสะบักข้างซ้าย เราค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานะคะ ดึงแขนขวามาใกล้ลำตัว ขยับแขนซ้าย มา ศอกซ้ายอยู่ใต้ หัวไหล่ซ้ายนะคะ แล้วเดินมือซ้ายไปทางด้านหน้าเสือไกลๆ เดินมือขวาไปใต้รักแร้ซ้ายไปทางซ้ายนะคะ ไปไกลมากที่สุด เท่าที่เราไปได้ เราค่อยๆหงายฝ่ามือขวาขึ้น จะก้มหน้าเอาคางล็อกต้นแขนขวาไว้ก็ได้ หรือ จะหันหน้ามอง ไปทางซ้ายมองเพื่อมองมือขวาก็ได้นะคะ อ่าเราคว่ำอยู่แล้วนะคะ เราก็ ดึงเข่าซ้ายมาหาอกนะคะ มาทางด้าน ซ้ายของเสื่อนะคะ เอามือขวา เอามือซ้าย มือขวาเราขยับไปทางซ้ายอยู่นะคะ มือซ้ายวางข้างหน้าอกซ้าย แล้วค่อยๆดันตัวขึ้นมานะคะ บิดต่อเลย ดึงเข่าซ้ายมาใกล้ๆอกนะคะ แล้วก็บิด เราค่อยๆบิดตัวไปเปิดมือซ้ายไปทางด้าน ไปทางด้านหลังนะคะ อาจจะเอามือขวามาจับเข่าซ้ายไว้นะคะ เพื่อค่อยๆขยับเอาไหล่ซ้ายชิดพื้น บิดลำตัวนิดนึงนะคะ เข่าอาจจะไม่ถึงพื้นก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ หัวไหล่ซ้ายอยู่ชิดพื้น แล้วเราก็ขยับมานอนหงาย ขยับก้นมาไว้ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะบิด เอาเข่าขวาไปบ้างนะคะ ดึงเข่าขวาหาอกนะคะ มือซ้ายจับเข่าขวา ถ้าจะบิดง่ายนะคะ เราขยับก้นไปทางด้านขวาของเสื่อนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอา เข่า ขวาวางทางซ้ายนะคะ อาจจะหันหน้ามอง ไปทางขวา ให้หัวไหล่ขวาชิดพื้นไว้ เข่าขวาไม่จำเป็นต้องอยู่ที่พื้นนะคะ มือซ้ายค่อยๆกดเข่าขวาลง ตอนช่วงหายใจเข้าเรายืดหลังยาวๆ ตอนหายใจออกเราลดเข่าซ้ายหาพื้น แล้วค่อยๆกลับมาตรงกลาง ยืดหน้าท้องอีกท่าหนึ่งนะคะ เราก็จะทำท่าปลานะคะ อันนี้ ชันเข่าไว้นะคะ แล้วก็เอาศอก ศอกมาข้างๆลำตัว เอาศอกดันพื้นเพื่อยกอกขึ้น แบบนี้นะคะ ยกอกขึ้น เท้าดันพื้น ตั้งเข่าไว้นะคะ ยกอกขึ้นมาแล้วศอกดันพื้นไว้นะคะ เรายืดอกหาเพดาน ยืดคอไปทางด้านหลังนะคะ แล้วเราค่อยๆวางกระหม่อมลงที่พื้น ตรงที่เราวางไว้อาจจะขยับศอกอีกเล็กน้อยนะคะ วางกระหม่อมที่พื้น ยืดอกขึ้นนะคะ เราจะยืดคอ ยืดอก ยืดกระหม่อม พยายามวางกระหม่อมลงนะคะ โดยที่ ให้อกนี้ยืดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเหยียดขาไป หมุนไหล่ให้ห่างหูนะคะ วางแขนลงด้านข้างลำตัว กระหม่อมควรจะอยู่ที่พื้นนะคะ พอดีอันนี้มันติดจุกแล้วก็ติดกับที่คาดผมนิดนึงนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ เราเจาะจากท่าเอาศอกดันพื้นนะคะ เอามือจับต้นขาไว้ด้วย เราก็ยกศีรษะขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็ค่อยวางหลังลงไป พักในท่าสวาสนะเลยค่ะ กางขาห่างเท่ากว่าหรือเท่ากับหรือมากกว่าช่วงสะโพกนะคะ ปล่อยไปเท้าสบาย แขนอยู่ข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ แขนกลางออกจากลำตัวกว้างพอสมควรนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เอาความรู้สึกตัวไปจับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อาจจะไล่จากปลายเท้าขึ้นมาถึงกระหม่อม หรือจะไล่จากกระหม่อมลงไปปลายเท้าก็ได้นะคะ เพื่อให้มีการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อทางร่างกายนะคะ ก็ควรจะอยู่ในท่าสวาสนะหรือท่าศพเนี่ยประมาณ สามถึงห้า นาที หรือจนกว่าเรารู้สึกว่าผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาฝึกโยคะด้วยกัน ไว้มาฝึกด้วยกันเป็นประจำนะคะ สวัสดีนมัสเตค่ะ